ยอมรับนะคะว่าช่วงที่กินรีบอนแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกหลวมๆท้องนะคะแต่ว่านั่นมันเป็นเพราะว่ากระเพาะอาหารเราอ่ะเคยได้รับอาหารที่มากๆไงคะแต่จริงๆแล้วความรู้สึกเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราหิวนะคะแต่มันคืออาการแค่รู้สึกหลวมๆท้องแต่ยังไงก็ยังสามารถทนไหวอยู่นะคะจริงๆแล้วอ่ะร่างกายของเราเนี่ยต้องการสารอาหารนะคะไม่ใช่ต้องการปริมาณอาหารที่มากๆนะรีบอนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้สารอาหารครบถ้วนพอผ่านไปสัก7วันเนี่ยเราจะเริ่มชินร่างกายของเราจะปรับตัวได้แล้วแล้วก็จะรู้สึกเฟสขึ้นสดชื่นขึ้นทุกคนก็จะเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะคะ และ คำถามที่3นะคะ ต้องทานนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลนะคะเริ่มไปเลยนะคะว่าเริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงใน 7-14 วันแน่นอนนะคะโดยรีบอน1เซตเนี่ยทานตามโปรแกรมจะสามารถลดได้เฉลี่ย 3-5% ต่อเดือนนะคะ ถ้าจะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะทั้งทางด้านรูปร่างแล้วก็สุขภาพของเราด้วยเนี่ยแนะนำให้เข้าโปรแกรมรีบอนอย่างน้อย 4 เดือนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่าองค์ประกอบมวลร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะคำถามที่4ค่ะกินเยอะขนาดนี้นะคะสารตกค้างสะสมในร่างกายในตับในไตบ้างไหมเนี่ย อันนี้เราก็ย้อนไปกับคำถามเลยลองคิดดูง่ายๆนะคะว่าทุกวันนี้เรากินอาหารเนี่ย วันละ3มื้ออยู่แล้วนะคะส่วนตัวบุ๋มเองเนี่ยบุ๋มไม่มั่นใจเลยนะคะว่าอาหารที่บุ๋มกินเข้าไปปกติเนี่ยจะปลอดสารพิษจริงๆนะคะเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยอาจจะมีฮอร์โมนเร่งโตอาจจะมีสารเนื้อแดงนะคะพวกเครื่องปรุงต่างๆก็อาจจะมีพวกเชื้อราปนเปื้อนอยู่ด้วยก็ได้หรือน้ำมันเนี่ยก็อาจจะมีน้ำมันที่ เป็นสารก่อมะเร็งอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ในรีบอนทุกตัวนะคะบริษัทของเราเนี่ยจะใช้มาตรฐาน3 High นะคะในการผลิตแถมมีการ QA แบบ Triple Check นะคะที่สำคัญรีบอนนะคะยังการันตีความปลอดภัยด้วย โดยที่มีนักกีฬาระดับโลกนะคะอย่างโปรเมอาริยานะคะนักกีฬากอล์ฟมือหนึ่ง ติดอันดับโลกนะคะแบบเนี้ย นักกีฬาแบบนี้เขาจะกินอะไรเขาต้องตรวจสารตกค้างนะคะแล้วก็สารกระตุ้นร่างกายด้วยนะคะถ้ามีสิ่งแปลกปลอมนักกีฬาระดับโลกแบบนี้เขาไม่กล้าเอาตัวเองเอาอนาคตของตัวเองมาเสี่ยงด้วยแน่ๆคุณว่าจริงไหมคะ นะคะต่อไปคำถามที่5นะคะเหมือนกับยี่ห้อจุดๆๆไหมยี่ห้ออื่นไหมเหมือนกันไหม อันนี้เราก็ย้อนถามเหมือนเดิมค่ะเคยกินยี่ห้อไหนมาบ้างนะคะแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะเท่าที่เราเคยฟังลูกค้าคนอื่นเล่ามาเนี่ยนะคะสรุปว่าที่เขาเปลี่ยนมากินรีบอนเนี่ยเพราะว่าเหล่านั้นอ่ะมันตึงเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ให้กินอะไรเลยนะคะรสชาติก็ไม่อร่อยด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่คนแนะนำด้วยนะคะว่าเขาจะจัดเซต เองหรือเขาจะให้เราเซตแบบไหนนะคะ หรือว่ามันจะเห็นผลไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจัดอะไรให้เรากินด้วยนะคะ แต่รีบอนเนี่ยมีมาตรฐานนะคะ ที่คำนวณสารอาหารตามที่ร่างกายของเราต้องการมาแล้วนะคะ บวกกับนะคะการให้ความรู้ทางด้านโภชนาการเรื่อยๆนะคะ จากคนในวงการเองก็ดี จากทางบริษัทเองก็ดีอัปเดตให้ตลอดเวลานะคะทำให้รีบอนเนี่ยเกิดผลลัพธ์กับทุกคนนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ราคาแพงจัง อันนี้แบบสุดฮิตเลยนะคะ ให้ตอบว่าแพงหรือไม่แพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ เธอว่าจริงไหมนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าครีมกระปุกหนึ่งราคา300 บาท ใช้แล้วก็เฉยๆ แถมสิวขึ้นมาอีกต่างหากนะคะ เราก็เลยจะรู้สึกว่าแพงแน่ๆ ใช่ไหมคะ แต่กับครีมอีกกระปุกหนึ่งเนี่ยสมมุติราคา 1,000 บาท แต่มันใช้แล้วหน้าใสหน้าสวยใครเห็นใครก็ทัก แบบนี้เราก็จะคิดว่ามันไม่แพงใช่ไหมคะ ส่วนตัวเรานะคะ เราลองมาหลายวิธีแล้วนะคะ ก็หมดเงินไปเยอะนะคะ ยุ่งยากวุ่นวายกันมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้สภาพนี้ แถมพอเลิกทำก็กลับมาโยโย่อีกด้วยนะคะ แต่ส่วนของรีบอนเนี่ยเราใช้แล้วเราเห็นผลจริงจากตัวเราเองนี่แหละนะคะ หลังจากนั้นนะคะ 6 คำถามที่เราเจอบ่อยแบบนี้เราจะขายความคุ้มค่าเปรียบเทียบกับวิธีอื่นให้เขาฟังแบบนี้นะคะคำนวณง่ายๆนะคะ ค่าอาหารคลีนนะคะ ค่าฟิตเนสนะคะ ค่าเสียเวลา ค่าเดินทางรวมๆแล้วน่าจะมากกว่า 20,000 นะคะ ลดได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่รู้อีกด้วยเนาะ แล้วก็รีบอนเนี่ยถูกคิดมาแล้วสะดวกง่ายไม่เสียเวลา แถมมีคนที่เป็นผลลัพธ์เยอะแยะมากมายเป็นหมื่นๆราย รวมทั้งตัวเราเองด้วยตัวบุ๋มเองด้วยเนาะ มันจึงเป็นการขายด้วยตัวเราเอง เป็นการการันตีด้วยตัวเราเอง มันจึงเป็นการใช้แล้วดีแล้วจึงบอกต่อนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บุ๋มได้เข้าไปดูในห้อง BTC Reborn มานะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ ขอบคุณค่ะ